สวัสดีครับพ่อพี่น้องนะครับมื้อนี้ก็พาเบิ้งควายงามๆราคาดีๆเช่นเคยนะครับมื้อนี้ผมมาอยู่ที่คอกควายของแม่ณีนะครับบ้านสว่างพัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับแม่เพิ่นมีควายแม่สาวนะครับอยู่2ตัวนะครับผมสิมาเปิดให้พี่น้องได้เบิ้งกันในมื้อนี้นะครับผมเดี๋ยวสิเข้าไปสอบถามข้อมูลกับแม่เพิ่นนะครับว่าสิเปิดไลฟ์มาได้แน่นะครับผมสวัสดีครับแม่ครับ
จ้า สวัสดีจ้า
มื้อนี้มีควายแม่สาวอยู่2ตัวนะแม่เนาะสิเปิดให้พี่น้องได้เบิ้งกัน
จ้า จ้า
แม่สาว2ตัวนี่มีชื่อบ่แม่
นี่จ้า
อันนี้น้องเนี่ยครับนี่
อันนี้บัวทองจ้า
เอาหมุนมาให้พี่น้องเบื้องหน้าต่างครับน้องบัวทอง
จ้า
นะครับน้องบัวทองสวยๆซื้อน้องบัวทองหน่อยเนาะ
จ้า
แล้วก็น้องบัว น้องไงครับเนี่ย
บัวคำ
น้อง บัวทองกับบัวคำบ่แม่
จ้าจ้าเอาบัวทองกับบัวคำ
อันนี้บัว อันนี้นี่บัวทอง
อันนี้บัวทอง อันนั้นบัวคำ
อันนี้บัวคำเอานะครับพี่น้องครับนี่
สวยๆ
แม่บัวทองนี่สูงอะไรไปเนี่ยแม่
129
129นะแม่เนาะ
จ้า
129เป็นเชื้อสายมากเลยครับ
หงสยามพ่อเพิ่นเป็นหงสยาม
เป็น แต่ว่า ลูกนี่บ่มีใบมาเนาะ
จ้าว่ามีใบ
ครับผมเอาพี่น้องเบิ้งนะครับน้องทองคำนะครับเนาะเอ้ย
งามขาใหญ่ บัวคำ
บัวคำ บัวคำกับบัวทองกับบัวคำ
ทอง บัวทอง
บัวทองกับบัวคำโอ้ผมกับอันที่ละตัวที่ละตัวแม่เดี๋ยวจะสับสนเอาบัวทองก่อนนะครับพี่น้องครับบัวทองสูง129นะครับ
จ้า จ้า ทีละตัวลูก จ้า
ตาแต้มแก้มจ้ำชัดเจนอายุหลายปีแล้วแม่
อายุ ปี 7 เดือน
ปี7 เดือนนะแม่เนาะ
จ้า
ปี7 เดือนนะพี่น้องเมื่ออัตลักษณ์กันก่อนนะครับเบื้องหน้าเขานะครับสวยเลยครับน้องบัวทองเฮา
บัวทอง
นะครับตาแต้มแก้มจ้ำชัดเจนอ่องคอเส้นใหญ่2เส้นเลยนะครับผม
ขาวงาม ขาใหญ่
แข้งขาใหญ่นะแม่เนาะ
จ้า
นะครับแข้งขาใหญ่เบื้องลำตัวมะพร้าวแม่จูงมานี่
จ้าหลามั้ย
มื้อนี้มาทายในคอกันเลยครับ
หูจ้าเลี้ยงง่าย
นี่ครับหู้นะครับในแม่เพิ่นนี่ครับมีขวัญจับดี2ขวัญนะครับสวยนะครับนี่ กกหางใหญ่
ใหญ่
พุ่มหางนะครับพุ่มหางยาว
จ้า
ลงมาเลยขานะครับพี่น้องครับนมซีเต้านะแม่เนาะ
จ้า
นมซีเต้านะครับขวัญจับดีทั้งสองข้างเลยนะครับผมขวัญหามเงินหามทองมีให้เห็นชัดเจนนะครับ
งามจ้า ข้อใหญ่
ขาเขาใหญ่พร้อมนะครับนี่เขาเปิดดีนะแม่เนาะ
เขาเปิดดี จ้า
นี่ครับปากขาวชัดเจนนะครับนี่
งามกินหญ้าเก่ง
กินยาเจ๊งเนาะแม่
จ้ากินหญ้าเก่ง
นี่ครับให้สังเกตเบื้องต้นนะครับนี่
กินหญ้าเก่งกินหลาย
กินยาเจ๊งกินหลายอ่ะ
<laughs> เลี้ยงง่าย
น้องบัวทองนะแม่เนาะบัวทองสูง129แม่สิเปิดไลฟ์ไปไหนแม่
ท้อง จ้า เปิด65,000จ้า
65,000เนาะแม่เนาะ
จ้าต่อรองได้
65,000ต่อรองกันได้อีกบ่แม่
จ้าต่อรองได้
ต่อรองกันได้นะครับเนาะ
มีรถรับส่งพร้อมคันอยู่ไกล
มี อยู่ไกลมีรถส่งให้เนาะ
จ้าคันอยู่ไกลก็
อยู่ไกลก็โทรมาคุยกันก่อน
คุยกันก่อนจ้าเพราะว่า
เอาบอกเบอร์พี่น้องไว้ก่อนแม่
061
ครับ ครับ
041 2331
ของแม่
แม่นี่จ้า
นี่นะครับเนาะอำเภอบ้านสว่างพัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภู
มาได้ได้จ้า
นะครับโทรมาพูดคุยกับแม่นี่ได้เลยนะครับเปิดน้องบัวทองนะครับเนี่ยหน้าตาดีนะครับ
65,000
65,000 บาทนะครับเดี๋ยวเฮาสิไปเบิ้งน้องบัวคำบ่แม่
บัวค่ำ
น้องบัวคำนี่สูงหลายปานใดแม่
อันนี้สูง130
สูง130เนาะ
สูงกว่าแม่นั่นเส้นหนึ่งจ้า
จะสูงกว่าน้องหน่อยนึงเนาะ สูงอยู่ก็หน่อยนึงแต่ว่าก็
สีงามสีงาม
เป็นสีทองบ่แม่
จ้าสีทอง
สีทองเลยเนาะ เป็นเชื้อสายมากเลยนี่แม่
อันนี้ลูกเพชรอันนั้นจ้า
เพชรอันนั้นบ่มีใบไม้กันเนาะ
จ้า บ่มีใบจ้า
ให้พี่น้องเบิ่งหน้าตาอัตลักษณ์กัน
พอเพิ่น
นะครับ
มันคือพอเพิ่นนี่หน้าตา
หน้าตาดีเนาะแม่เนาะหน้าตาดีเขาก็สวย
จ้าหน้าตางามสูง
นะครับสูง130บ่แม่
30จ้า
130เลยนะครับอ่ะให้พี่น้องเบิ่ง
อนาคตไปไกลสิสูงไปอีกอยู่ได้อจ้านี่
อนาคตก็สูงขึ้นอีกแล้วแม่เนาะ
จ้าจ้า
เบิ่งลำตัวกันครับเดี๋ยวพี่แม่จูงมาอีกหน่อยข้างในมันจะมืดนะครับจูงมาข้างนี้อีกหน่อยนะครับมันนี่ท้ายในคอกันนะครับนี่
มาลูกมา มันแดด
ท้ายในคอของแม่เลยนะครับ
ไปนะ
อ่ะเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ้งเดี๋ยวผมย่างเอาก็ได้แม่เดี๋ยวไปเพิ่มเสียงให้พี่น้องเบิ้งเอานะครับเบิ้งลำตัวเบิ้ง
เอางามงามขาใหญ่แขนใหญ่
นี่ครับ กกหาง กกหางใหญ่ นะครับพุ่มหางนะครับนมสีเต้าคือกันนะแม่เนาะ
จ้างมตีเต้า
นมสีเต้าคือกันโครงสร้างก็ดีอยู่นะครับพี่น้องครับนี่
จ้าเอาไปเลี้ยงไปพัฒนา
เอาไปดูแลพัฒนากันเนาะแม่เนาะ
จ้า
ไอ้ น้องบัวคำนี่สูง130แม่เปิดรายได้แม่
เปิดราคา57,000จ้า
57,000ต่อรองกันได้อีกบ่แม่
ต่อรองได้คือกันจ้า
ต่อรองกันได้ทุกตัวนะแม่เนาะ
จ้าต่อรองได้ทุกโตอ้าวไปเฮ็ดน้ำขวมแล้วเพื่อน
เอาไป เล่นน้ำแล้วหิวน้ำแล้ว <laughs> นี่ครับน้องบัวคำนะครับ
บัวข้ามกับบัวทอง
พอไอ้แม่เพิ่นเปิดนะครับ57,000บ่แม่
จ้า57,000
57,000ต่อรองราคาได้นะครับผม
ต่อรองได้จ้า
เอาผู้ใดว่าสนใจก็ลองโทรมา
ต่อรองได้เบิดทุกโต
ต่อรองกับแม่อันนี้ได้เลยนะครับบอกเบอร์ให้น้องอีกรอบนึงแม่ ครับ ครับ
061-041-2331
ครับเดี๋ยวแม่จูงมาให้พี่น้องเบิ่งตอนอยู่ในแดดอยู่ข้างนอกพี่แม่
นะ
สีทองทองนี่ มันต้องถูกแดดแม่นี่เล่นน้ำแล้วนี่ครับ
เล่นน้ำแล้วมักเล่นน้ำ
นี่ครับพี่น้องครับมานี่ มาเบิ่งบรรยากาศนาข้อกันนะครับว่าจะเป็นน้องบัวทองกับน้องบัวคำ นะครับสวยๆสองสาวสวยๆ
บัวค่ำ อันนี้ท่องอันนี้ค่ำ
นะครับ เป็นสีทองคำแล้วแม่เนาะ
จ้า
คือสีผิวสีขนเนี่ยเป็นสีทองคำสวยๆเลย
จ้า แม่นางแม่
นะครับ นี่มาเบิ่งถึกแดดกันกาจี
สาวงามงาม
ได้เห็นชัดเจนขึ้นนะครับเนี่ย
เอาทั้งคู่
รับประกันขาโทขาถอนทางดอกบ่มีนะแม่เนาะ
จ้า
รับประกันตำนี้นะครับขันมาเอาแพ็คคู่
บ่มีตำหนิจ้า
มาเอาแพ็คคู่ก็สีได้ดีกว่าเก่า
จ้าลดลงได้จ้า
เอาพี่น้องครับผู้ใดว่า
เอาไปแพ็คคู่เลยไปเลี้ยงน้ำกัน
อยากได้แม่สาวงามๆนะครับ อัตลักษณ์เด่นๆหน้าตาดีกะสองสาวนี่เลยนะครับน้องบัวทองกับน้องบัวคำ
จ้า
น้องบัวทอง65,000ต่อรองราคาได้น้องบัวคำ
57,000ต่อรองได้
57,000ต่อรองราคาได้ครับผมเอาผู้ใดที่ว่าสนใจก็โทรมาหาแม่นี่ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับคันมีความงามราคาดีๆกับสิพาพี่น้องมาเบิงมารับชมกันเช่นเคยนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจช่องณัชชาพาเที่ยวไว้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
จ้า